สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การปลูกหน่อไม้ฝรั่งแบบง่ายๆของผมในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูผลงานการปลูกหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์บล็อกอิมพูฟของผม ซึ่งก็ล่วงเลยเวลามาประมาณเดือนครึ่งแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแปลงที่หนึ่งของผม ผมก็ได้มีการกำจัดหญ้าเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเห็นว่าผลงานที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะดูเนียนตาอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกหน่อไม้ฝรั่งแปลงที่สองของผมครับ ก็ได้มีการกำจัดหญ้าเสร็จไปเรียบร้อยเช่นเดียวกัน หลังจากทำเสร็จก็ดูดีขึ้นมากกว่าเดิมเหมือนกันเลยนะครับ เรื่องหญ้าที่เกิดขึ้นในแปลงหน่อไม้ฝรั่งนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งเลยแหละครับ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นไวมาก ซึ่งผมก็ได้มีการกำจัดไปสองรอบแล้วก่อนที่จะได้ออกมาผลงานแบบนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องทำต่อหลังจากนี้ของผมก็คือว่าคงจะต้องมีการมาปักหลักแล้วก็นำตัวสายเนี่ยมาทำการขึงเพื่อที่จะประคองตัวต้นหน่อไม้ฝรั่งแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะโตขึ้นแล้วก็มันไหวเอ็นตามลมครับ ไม่สามารถที่จะตั้งตรงได้ ก็จำเป็นที่จะต้องมีการใช้เชือกเนี่ยมาทำการประคองมันไว้แล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นปัญหาอีกตัวหนึ่งสำหรับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งที่ผลงานที่จะออกมาก็ค่อนข้างที่จะไม่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการปักหลักเพื่อขึงตัวเชือกเพื่อประคองต้นหน่อไม้ฝรั่งกันนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อในคลิปถัดไปครับ